สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พ่อเนสครับ
เรื่องดิฟฟี่
ก็มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อเนสก็จะมีมายากลเสกไข่ใช่ปะเสกไข่ออกจากแก้วครับทุกคนพ่อเนสก็จะมี จะมีแก้วหนึ่งใบนะ มีแก้วหนึ่งใบ แล้วก็จะเสกให้มันไข่มันออกมาจากแก้วครับทุกคน ก็คือจะมีแก้วหนึ่งใบเงี้ย ไม่มีอะไรข้างในนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็จะเสกให้มันมีไข่ออกมาโอ้กุยกุย ออกมาแล้วครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี่
ไม่ใครอยากได้ไปกับพี่ปนากับลูกกับหลานมั้งคะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนเฉลยกันเลยไหม
เฉลย
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยครับทุกคน อย่างที่เล่นไปเลยนะครับเราก็จะมีแก้วหนึ่งใบ พร้อมไม้ไอ้พร้อมไข่ครับทุกคนพร้อมไข่ไอ้ <laughs> ก็คือว่าเราเจาะตูดแก้วทะลุนั่นเองครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวปิดไว้เพิ่มเดี๋ยวเราจับครับทุกคน เราจับ ไข่ก็อยู่ในมืออย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ พอเสร็จมาตอนตอนพอเต้นเต้นก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เป็นปุ๊บพอเสร็จมาปุ๊บมาก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะเสกไข่ก็คือเราปล่อยไข่ลงปกติเลย ชุบระวังหลุดมือนิดนึงนะครับนี่แก้วมันทะลุได้ครับ
หลุดมือนี่คือแตก
มือนี่คือแตกเป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้ถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกคลิปด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย